ปัญหาหนึ่งที่เราต้องเผชิญกันแน่นอนหลังจากนี้ไปเขาบอกว่าจะเป็นพายุบุกแคมที่ทำให้เราปรับตัวไม่ทันก็ได้นี่คือ Perfect Storm ครั้งสำคัญ
ค่าแรงขั้นต่ำที่ปรับเพิ่มขึ้นไปเนี่ยจะเพิ่มต้นทุนให้กับผู้ประกอบการโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆสูงสุดคือ 8%
ปัญหาสำหรับผู้นำเข้าเราเป็นผู้นำเข้าสุทธิครับยิ่งค่าเงินมันอ่อนค่าลงไปเมื่อไหร่เราต้องควักเงินที่เป็นเงินบาทในปริมาณที่มากขึ้นไปซื้อสินค้าในราคาที่เท่าเดิมครับนี่คือการอ่อนค่าของค่าเงินครับ
อัตราดอกเบี้ยนโยบายค่ะที่มีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ
Perfect Storm อยู่ที่ต้นทุนดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นครับแต่รายได้ยังเท่าเดิมนี่เป็นปัญหา
เรื่องของเป้าหมายของเศรษฐกิจไทยที่ปีที่แล้วถึงแม้ว่าจะเติบโตได้ต่ำเตี้ยเรียดินมากแต่ว่าปีนี้ก็บอกว่าน่าจะดีขึ้นแต่ดีขึ้นอย่างไรนะคะถ้าหากไปเปรียบเทียบกับต่างประเทศค่ะพี่โอคะเพื่อนบ้านเราเขาโตกว่าเราเยอะปัญหาก็คือว่าในบ้านเรายังคงมีปัจจัยลบต่อเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นหนึ่งอย่างที่อาศัยได้ก็คือการกระตุ้นจากรัฐบาลที่ให้ผู้บริโภคหรือให้ประชาชนมีการจับจ่ายใช้สอยเพิ่มมากขึ้นค่ะ
นับตั้งแต่ปี 2562 เป็นต้นมาจนปัจจุบัน 62 63 64 65 สภาวะเศรษฐกิจของไทยตอนนี้ยังขยายตัวไม่เท่ากับปี
63 ค่ะ
62 63 ครับ
ใช่เพราะว่าเราตกลงมาก่อน
เราตกลงมาจาก
ฐานต่ำ
โควิดครับ และผลของการตกของเศรษฐกิจทำให้เงินในกระเป๋าของประชาชนหดตัวลงครับ การจ้างงานถึงตอนนี้ยังกลับไม่สู่โหมดปกติ
ไม่ปกติค่ะยังไม่ 100% นะคะ
ยังไม่ 100% คนที่ตกงานกลับไปบ้านก็ยังไม่เข้ามาสู่ระบบงานครับ ภารกิจของรัฐบาลลุงตู่ตอนนี้เหลือไมล์สโตนสำหรับการทำงานอย่างเข้มข้น เพื่อเป้าหมายให้ประชาชนกินดีอยู่ดีเหลือเวลาอีก 3-4 เดือนเท่านั้น
น้อยนะคะ
น้อย
น้อยเป้าหมายอยู่ที่ประมาณสัก 3% 3.3%
และรัฐบาลตั้งเป้าว่าปีนี้ทั้งปีจะทำให้เศรษฐกิจทั้งหมดมันโตได้ 3% และต้องอัดฉีดเงินเข้าไปในระบบครับเดี๋ยวเรามาดูว่า แนวทางที่จะทำให้เติบโต 3% และทำให้เงินในกระเป๋าของคุณผู้ชมทุกท่านดีขึ้นเขาจะทำกันอย่างไรครับ
มาดูการประเมินก่อน
นี่คือการประเมินของเศรษฐกิจโลก โลกจะเติบโตปีนี้เท่าไหร่
3.2ค่ะ
ปีหน้าล่ะ
2.9
เศรษฐกิจของสหรัฐ
ปีนี้ 2.3 และปีหน้า 1%
หดตัวลงของยุโรป
ใช่ สหภาพยุโรป 2.6 แล้วก็ปีหน้า 1.2 เศรษฐกิจจีน
ของจีน
3.3 แล้วก็ปีหน้าอยู่ที่ 4.6 นะคะ
แสดงว่าของโลกหดตัวลงหมดยกเว้นจีน ในปีหน้า
ใช่ทีนี้เอามาให้คุณผู้ชมดูเพราะว่าอะไรเพราะว่าการตั้งเป้าหมายของเรานั่นหมายความว่าเราต้องโตกว่ายุโรป
ถูก
เราต้องโตกว่าสหรัฐและเราต้องโตกว่าโลกด้วย
ถูกต้องเราถึงจะหล่อเลี้ยงพวกเรากันได้ต่อมาญี่ปุ่น
นะคะ ญี่ปุ่นนะคะปีนี้อยู่ที่ 1.7 และปีหน้า 1.7 เช่นเดียวกันส่วนรัสเซียติดลบ นะคะปีนี้ลบ 6 ปีหน้าลบ 3.5 อาเซียนนี่โตดีนะคะโตปีนี้
อาเซียนล่ะ
5.3 และปีหน้า 5.1 ส่วนไทยเติบโตน้อยกว่าอาเซียนปีนี้อยู่ที่ 3.3 และปีหน้าอยู่ที่
ปีหน้า
4.3 ค่ะ
นี่คือเป้าหมายครับ เอกชนประเมินว่าเราเดินไปตามเป้าหมายของ การขยายตัวทางเศรษฐกิจที่ทำให้เงินในกระเป๋าที่สะท้อนถึงความมั่งคั่งทำได้ไหม3สถาบันองค์กรหลักเอกชน <laughs> หอการค้าสภาอุตสาหกรรม
ธนาคาร
สมาคมธนาคารไทยประเมินว่า
ประเมินว่าบ้านเราเนี่ยจะโตอยู่ที่ประมาณสัก 3-3.5%
อันนี้ปีนี้นะ
ใช่ปีนี้ปี 65 นี้ค่ะ
ปีนี้ แบงก์ชาติล่ะ
แบงก์ชาติบอก 3.3 สภาพัฒน์ 2.7 ถึง 3.2
อันนี้เขาประเมินแสดงว่าค่าเฉลี่ยน่าจะอยู่ระดับ3ทำได้
3% 3%
แปลว่าง่ายๆเงินเฟ้อที่เป็นตัวสะท้อนราคาของบ้านเรา
ใช่ค่ะ สถานการณ์เงินเฟ้อโดยธนาคารแห่งประเทศไทยคาดการณ์ว่าทั้งปีนี้นะคะจะอยู่ที่ 6.3% ส่วนกกร. 3 สถาบันนะคะมองว่า 6 ถึง 6.5
นั่นแสดงว่าเงิน100 บาทจะมีค่าเพียงแค่94 บาท
ใช่
93 บาท94 บาท
ใช่
ในเงิน100 บาท นั่นคือเงินเฟ้อบ่งบอกว่าคุณค่าของเงินมันหดตัวลง
ลดลงใช่ค่ะ
นะต่อมาเราบอกว่าเราจะบูมการท่องเที่ยวเราทำได้แค่ไหน
คาดการณ์ว่านะคะปีนี้แบงก์ชาติบอกว่า 9.5 ล้าน ก็ใกล้เคียงกับเป้าหมายอยู่ที่ประมาณสัก 10 ล้านนะคะส่วนเอกชน 3 สถาบันบอกว่า 10 ล้านคน
10 ล้านคนครับเดิมทีเราบอกว่า8 ล้านคนเราก็บุญโขแต่ตอนนี้โอเคละ
ค่ะ
ปัญหาหนึ่งที่เราต้องเผชิญกันแน่นอนหลังจากนี้ไป เขาบอกว่าจะเป็นพายุบุกแคมที่ทำให้เราปรับตัวไม่ทันก็ได้ ประเด็นแรกที่เราต้องเผชิญ
ค่าแรงขั้นต่ำที่ปรับเพิ่มขึ้นไปเนี่ยจะเพิ่มต้นทุนให้กับผู้ประกอบการโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆสูงสุดคือ 8% วัดรับไหวไหมปรับตัวได้ไหม
นั่นสะท้อนว่าค่าแรง ในแง่ของ การทำธุรกิจจะเพิ่มขึ้นครับ
ใช่ค่ะ
5-8% ต่อมาปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้
ค่าเงินบาท
มันเป็นปัญหาและโอกาสครับ
ค่ะ
ปัญหาสำหรับผู้นำเข้าเราเป็นผู้นำเข้าสุทธิครับ ยิ่งค่าเงินมันอ่อนค่าลงไปเมื่อไหร่ เราต้องควักเงินที่เป็นเงินบาทในปริมาณที่มากขึ้น ไปซื้อสินค้าในราคาที่เท่าเดิมครับ นี่คือการอ่อนค่าของ ค่าเงินครับตอนนี้ยืนอยู่ที่เท่าไหร่
โอ้โหตอนนี้38กว่าไปจะไป เยอะแล้วค่ะพี่โอ
38 กว่าในแง่ของการส่งออก ถ้าเราสามารถจัดการในเรื่องของ เงินเคลื่อนย้ายให้เข้ามาแล้วเพิ่มประสิทธิภาพได้ มันจะทำให้เงินที่เดิมขายของได้3แลกเป็นเงินบาทออกไปได้33 บาท แต่ตอนนี้เป็น 38ได้ขึ้นมาฟรีๆใน1ดอลลาร์สหรัฐ5
ใช่
บาทครับ
เขาซื้อของเราก็ถูกลงอ่ะถูกลง
เดือนหนึ่ง
ค่ะ
เราส่งออก 20,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ
ใช่ค่ะ
เอา 20,000 ไปคูณ 35 เท่ากับเท่าไหร่ล่ะ 700,000 กว่าล้านเห็นไหม นี่คือเงินที่เพิ่มขึ้นทันที เอาส่วนนั้นแหละไปซื้อสินค้าเข้ามามันจะทำให้เศรษฐกิจขยายตัวได้มันไม่เป็นพายุอย่างเดียวแต่มันหมายถึงโอกาสด้วยอยู่ที่การบริหารต่อมา
อัตราดอกเบี้ยนโยบายค่ะที่มีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ
นี่คือ Perfect Storm ครั้งสำคัญคุณวิลาสินีคุณรู้อะไรไหม
ค่ะ
ตอนนี้นะผมบอกให้ ผมคุยกับมหาเศรษฐีมา เขาบอกผมยังไงรู้ไหม
ค่ะ
พอดอกเบี้ยขึ้น 1% ขึ้น 1% นะ บรรดามหาเศรษฐีในเมืองไทยกระอัก
โอ้โหขนาดเขานี่ยังกระอักเลยนะ
เพราะอะไรเธอรู้ไหม
ค่ะ
นี่เราไม่เคยรู้นะเราบอกว่าประชาชนนี่กระอักแล้วนะ
ใช่
เพราะในระยะเวลาบางคนชนเพดาน
อ๋อหมายถึงการกู้เงินของเขาเนี่ย
การกู้เงินเนี่ยมันเต็มอยู่ไปหมดแต่
อ๋อ
รายได้ มันพอประคองกับดอกเบี้ยเดิมพอดอกเบี้ยขึ้นอีก 1% เธอกู้ 10,000 ล้านอ่ะ
ต้องหารายได้เพิ่มขึ้นมาอีก 1%
ใช่ร้อยละหนึ่ง
ถูกไหม
ร้อยละหนึ่งพันละสิบ
ก็หมื่นหมื่นละพัน
หมื่นละพันเธอต้องหาเงินเพิ่มอีก 1,000 ล้านมาจ่ายดอกเบี้ยเขาถ้ากู้หมื่นล้านนะ
พันล้าน
แล้วเธอไปดูนะบรรดามหาเศรษฐีเนี่ยกู้เท่าไหร่
ไม่เดี๋ยวก่อนเขาไม่กู้กันหมื่นล้านเขากู้กันเป็นแสนแสนล้าน
ถ้ากู้แสนล้านอ่ะ
ก็ต้องหมื่นล้านไง
ร้อยละหนึ่ง
แสนล้านก็ต้องหมื่นอีกหมื่นล้าน
ก็ต้องหาเงิน หมื่นล้านมาจ่ายดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้น 1% น่ะ นั่นแหละครับ perfect storm
เดี๋ยวก่อนนะ แสนล้านเนี่ยถ้า 1% มันก็ต้อง ไป
ร้อยละหนึ่ง
พันพันพันหนึ่งแสนเนี่ยพันล้าน
พันล้าน
100,000เนี่ยพันล้าน
เธอต้องหามาพันล้าน
กู้สัก500,000ก็ต้องหามา 5,000 ล้าน
ถูก
เพื่อที่จะมาจ่ายดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้น 1%
ใช่
แล้วมันจะไม่ขึ้นแค่ 1% ไงพี่โอ
อันนี้
มันก็จะเพิ่มขึ้นอีก
นี่เขาถึงบอกว่า perfect storm อยู่ที่ต้นทุนดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นครับแต่รายได้ ยังเท่าเดิม นี่เป็นปัญหาเอาละคราวนี้เรามาดูการส่งออก
มาดูเศรษฐกิจไทยในภาวะปัจจุบันก่อนที่จะไป 3% ได้เนี่ยส่งออกนี่บวกขึ้น 11% พี่โอ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วตั้งแต่มกราคมถึงสิงหาคมนะคะ
ครับ
ส่วนท่องเที่ยว 10 ล้านนี่เป็นไปได้แน่นอนอยู่แล้วนะคะสำหรับปีนี้สร้างเม็ดเงินได้ประมาณสัก1,500,000 ล้านบาทด้วยกัน
แสดงว่า
2 ตัวนี้
สองตัวนี้ดี
ดี
เศรษฐกิจไทยจะเดินหน้าไปได้มันต้องไปจัดการในเชิงโครงสร้างแล้วเงินในกระเป๋ารัฐมันมีไหม ตอนนี้ดูการเบิกจ่ายภาครัฐทั้งหมดจ่ายไปเท่าไหร่นะ
ประมาณสัก 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะประมาณ 2.79 ล้านล้านบาท
โอ้ สุดยอด
ของงบประมาณนี่ใช้ได้นะ
สุดยอดสุดยอด
ใช้ได้แต่อันนี้ CPO คือการลงทุนของ BOI เนี่ยที่จะขอรับการส่งเสริมการลงทุนเนี่ยคือมูลค่ามันลดลง แต่จำนวนโครงการมันเพิ่มขึ้นเราไม่ได้อยากได้จำนวนโครงการเพิ่ม
นี่ ตอนนี้เขาไม่อยากดูเรื่องของการส่งเสริมการลงทุนเท่าไหร่ เขาอยากรู้เรื่องเดียวที่ขอรับการส่งเสริมมันลงทุนจริงอะเท่าไหร่
เอาตัวเลขอะตัวเลข
ไอ้นี่เขาเรียกโรยหน้าเค้ก
เอาเม็ดเงินจริงๆที่เข้ามาเลยเนี่ย
ที่ลงทุนน่ะ
แต่ BOI ก็ชอบรายงานตัวนี้นะไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหามาให้คุณผู้ชม GDP
ตอนนี้สิ่งที่ลุงตู่กำลังทำและ3
เพิ่มขึ้น
เดือนสุดท้าย4 เดือนสุดท้ายเขากำลังเร่งตรงนี้ครับ กระตุ้นเศรษฐกิจให้เกิดขึ้นในปลายปีเพื่อสร้างเซนติเมนต์และสร้างความหวังให้ผู้คน ตอนนี้ ประชุมกันล่าสุดออกมาบอกว่าจะมีการโยกงบในส่วนของเงินกู้1 ล้านล้าน ออกมาเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจงบมันเหลืออยู่เท่าไหร่นะเธอ เหลือ 25,000 ล้านครับ
ไม่บอกตัวเลขคุณผู้ชม
1 ล้านล้านที่ออกพรก.เงินกู้มา
<laughs>
เดิมทีไปอยู่ในหมวดต่างๆ เหลือเบิกจ่ายอยู่ตอนนี้จริงๆนะ ทั้งหมดเหลือแค่ 25,000 ล้าน
คือเรามีอยู่2ก้อนไงคุณผู้ชมมี1ล้านล้านกับมี5แสนล้านใช่ไหมคะนี่5แสนล้านนี่5แสนล้านที่3นะไม่ใช่5แสนล้านของแบงก์ชาตินะอันนี้คนละอันกันทีนี้เหลือทั้งหมดเนี่ยไปดูแล้วเนี่ยประมาณสัก
ใช่
25,000 กว่าล้านจะไปโยกจะมาเกลี่ยเงินจากพรก.กู้เงินต่างๆเนี่ยนะคะเอามาใช้
มันสิ้นสุดไปแล้วไง ก็โยกเงินก้อนนั้นออกมาให้เกิดการใช้จ่ายปลายปีครับ
มาใช้
จะมีเงินก้อนอยู่ 25,000 ล้านครับ
ใช้อะไรบ้างข้ามไปเลยข้ามไปเลย
ใช้อะไรบ้างไปดูต่อครับ
อันนี้คือ1 ล้านล้านเปลี่ยนไปเลย
นี่สั่งไปแล้ว
ถัดไปเลยค่ะ
จะเอามากระตุ้นเพื่อให้ของขวัญปีใหม่กับคนไทยโดยซานต้าตู
ค่ะ
ทำอะไรบ้าง
ออกมาตรการกระตุ้นกำลังซื้อภายในประเทศ คนละครึ่ง จะมาอีกไหมลุ้นช็อปดีมีคืน เราเที่ยวด้วยกันโครงการเดิม
โครงการเดิม
ใช่ ขยายเนี่ยเรื่อง LTV การซื้ออสังหาริมทรัพย์
Loan to value ให้อัตราสินเชื่อเมื่อเทียบกับมูลค่าขยายออกไปกระตุ้นอสังหาริมทรัพย์
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะต่ออายุมาตรการค่าโอนค่าจดจำนองที่จะลดให้เหลือ 0.01 เนี่ยจะหมดเขตปลายปีนี้จะต่อไหม เลือกงบตรงนี้มาใช้เร่งอนุมัติวีซ่าระยะยาวให้ชาวต่างชาติ 4 กลุ่มตามมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจและการลงทุนนะคะ
อันนั้นคือส่วนที่ข้องกับการท่องเที่ยวต่อมา
ใช่ ออกมาตรการกระตุ้นกำลังซื้อให้กับนักท่องเที่ยวต่างชาติ Tax Refund คืน VAT ฟรีวีซ่าต่างๆด้วยต่ออายุมาตรการลดภาษีดีเซล 5 บาทต่อลิตรกำลังจะสิ้นสุด 21 พฤศจิกายนนี้
ต่อไป
ต่อไหม
ต่อ
ต่อเหรอ
ไม่ต่อคนเดือดร้อน ต่อไป
ตรึงราคาน้ำมันดีเซลไม่ให้เกิน 35 บาทต่อลิตรต่อเนื่อง สุดท้ายคือค่าไฟพี่โอ
จะทำยังไง
ค่าไฟจะตรึงไหวไหมอ่ะค่า FT เนี่ย4 บาท 72
ถ้าไม่ตึงชาวบ้านก็ด่าสิ เพราะค่าไฟที่เพิ่มขึ้นหมายถึงต้นทุนครัวเรือนที่เพิ่มขึ้นเอาละนี่คือสิ่งที่รัฐบาลจะกระตุ้นเศรษฐกิจหลังจากนี้ไปในงบประมาณที่มีอยู่
ค่ะ
25,000 ล้าน
ค่ะ
ซานต้าตู่กำลังเร่งรัดเรื่องนี้